สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้นึกอยากจะทานอาหารไทยนะคะ อยากจะทานขนมจีนน้ำยาค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เลยเห็นปลาทูน่ากระป๋องนะคะ ก็เลยจะลองเอามาทำเป็นน้ำยาดูนะคะว่า มันจะอร่อยเหมือนขนมจีนบ้านเราหรือไม่นะคะ พร้อมแล้วไปชมด้วยกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นปลาทูน่ากระป๋องนะคะ ก็ไม่มีกลิ่นไม่มีรสนะคะ ก็จะนำมาเป็นน้ำยาขนมจีนค่ะ นี่คือชีวิตคนอยู่เมืองนอกนะคะ ถ้าต้องการทานก็ต้องทำเองนะคะ ไม่มีจำหน่ายค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะทำน้ำยานะคะ เครื่องปรุงเราก็จะใส่ต้นหอมแล้วก็กระเทียมค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมที่เราอัดช่องฟิตไว้นะคะ ทำแบบนี้ไว้ก็สะดวกสบายเวลาเราทำอาหารนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาในการมาทุบกระเทียมในการทำอาหารแต่ละครั้งนะคะ สำหรับวิธีทำก็ ง่ายๆค่ะ เอากระเทียมที่ปอกเปลือกล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เอามาปั่นให้ละเอียดค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาแพ็คใส่ถุงนะคะ แล้วก็ทำเป็นแบนๆ เข้าช่องฟิตได้เลยค่ะ เครื่องปรุงก็ใส่แค่ เครื่องปรุงรสเกลือแล้วก็พริกป่นนะคะ ใส่3อย่างแล้วก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็นำไปตั้งไฟนะคะ ให้สุกก็นำออกมาราดกับ ขนมจีนเราได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าเรามีรากกระชายนี่ น้ำยาขนมจีนนี่เหมือนเลยค่ะ เหมือนกับที่เราทานในเมืองไทยเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นพริกไทยค่ะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันดับต่อไปก็จะมาต้มน้ำให้เดือดนะคะ เพื่อที่จะมาต้ม ขนมจีนค่ะ ขนมจีนนี้เป็นเส้นขนมจีนสำเร็จรูปนะคะ ต้มออกมานี่เหนียวนุ่มเลยค่ะ
บรรยากาศวันนี้หิมะฝนนะคะหิมะตกอีกแล้วค่ะ
วันนี้ตอนเที่ยงๆนะคะก็ มีหิมะฝนลงนะคะ ก็
เนื่องจากว่า
บรรยากาศก็
อากาศอบอุ่นก็ทำให้เขาละลายเร็ว
จะอึมครึมหน่อยนะคะ
เวลาต้มนะคะ น้ำต้องไม่
หลังจากน้ำเดือดเสร็จแล้วเราก็เอาเส้นลงไปต้มเลยนะคะ ต้มประมาณ 20 นาทีก็สุกแล้วนะคะ ให้สังเกตดูน้ำเดือดนะคะ ถึงค่อยเอาเส้นลงค่ะ ถ้าเกิดว่าเส้นมันลอยขึ้นมาข้างบนเหนือน้ำก็แสดงว่าใกล้จะสุกแล้วนะคะ เราก็ใช้มือบีบดู ถ้ามันนิ่มก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะ ก็นำออกมาล้าง เอาเมือกที่ติดอยู่ในเส้นนะคะ ให้หลุดออกไป จากนั้นก็ ปล่อยให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาจัดใส่จานเตรียมพร้อมที่จะ ทานได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะทานขนมจีนน้ำยาก็ลองทำดูนะคะ น้ำยาปลาทูน่าค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ